สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทอมมานั่งอยู่ในที่ที่คนที่ดูช่อง SUPERTOMMO ของเราก็อาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับ แต่มันจำเป็นครับ เพราะว่าทอมจะมารีวิว robot ดูดฝุ่น ถูพื้น ตัวใหม่ ตัวนี้ที่ทอมได้มาใช้อยู่สักพักแล้วนะครับ robot ดูดฝุ่นถูพื้นตัวนี้มาจากยี่ห้อ Autobot X Jonr P ยี่สิบ Pro ตัวนี้เนี่ยอย่างแรกเลยที่ทอม คิดว่ามันทำออกมาดีมากก็คือราคามันไม่สูงมากครับ แล้วก็ถ้าดูจากรูปร่างภายนอกของมันเนี่ยที่ทอมตั้งแล้วก็พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับโปรไฟล์ของมันเนี่ยทอมคิดว่ามันทำออกมาได้ดีนะ คือมันสามารถทำให้เราตั้งข้างๆ พวกอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าตั้งแนบกับผนังแล้วเนี่ยมันไม่กินพื้นที่ในด้านกว้างแล้วก็ด้านหน้ามากจนเกินไป คือมันวางแล้วมันดูแบบเรียบๆดีสำหรับการเริ่มใช้งานครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องเอาตัวใบพัดหมุนเนี่ยมาประกอบเข้าไปที่ robot แล้วก็มันจะมีสลักที่เป็นโฟมสองข้างนะครับล็อกเอาไว้เราก็ดึงตรงนั้นออกมา ส่วนตัวฐานเราก็จะเอาตัวด้านล่างตรงนี้ครับที่เป็นเหมือนกับ landing ของตัว robot เนี่ยเอาไปสวม แล้วก็สำหรับถังน้ำเนี่ยคือทำมาแบบทำมาดีเลยครับ เพราะว่าแต่ละข้างเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บน้ำดีได้ถึง สี่ ลิตร แล้วก็เก็บน้ำเสียได้ถึง สี่ ลิตร ในด้านนี้ ซึ่งสำหรับคนที่อาจจะอยากที่จะใช้เครื่องพวกนี้แล้วไม่ได้ต้องการที่จะทำความสะอาดมันบ่อยมากๆเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก ส่วนด้านหน้าของตัวเครื่องตรงนี้จะมี ถุงที่เอาไว้ใช้เก็บพวกผงต่างๆนะครับ ซึ่งตัวฐานเนี่ยนะครับ เวลาที่เราใช้กับ robot เนี่ยก็คือมันจะทำความสะอาดโดยที่เวลาที่ตัว robot ไปดูดฝุ่นมาเนี่ยมันก็จะเอาฝุ่นเนี่ยเข้าไปที่ถุงตรงนี้นะครับ โดยที่ถุงเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้ยาวนานตามที่เขาเคลมไว้ถึง สอง เดือน ตัวแอปเราสามารถที่จะ pair กับตัวแอป Xiaomi Home ได้ ถ้าเกิดว่าใครใช้กับโทรศัพท์มือถือ Android เนี่ย เวลาที่เราเปิดแล้วเอามาใกล้ๆเนี่ยมือถือ Android มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเข้าไป pair ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับคนที่ใช้กับ iPhone เนี่ยเราก็อาจจะเข้าไปเลือกเอานะครับว่าเราจะ pair กับอุปกรณ์ตัวนี้ แล้วก็ในการเริ่มใช้งานครั้งแรกเนี่ยมันก็จะมีโหมดในการทำ map มันจะมีให้เราเลือก สอง โหมดก็คือเราสามารถที่จะ Quick Map อย่างเดียวก่อนก็ได้ หรือว่าเราจะให้มันพร้อมทำความสะอาดครั้งแรกเลย แล้วก็ทำ map ไปพร้อมๆกันก็ได้ คราวนี้เรามาดูที่ตัว robot กันหน่อยดีกว่าครับ เดี๋ยวทำดึงออกมาเนาะ ด้านล่างอย่างนี้เนาะ ตัว robot ด้านล่างเนี่ยนะครับ มันก็จะมีตรงเนี้ยที่เป็นเหมือนกับว่าไม้ม็อบอยู่สองข้างใช่ไหมไม้ม็อบตัวเนี้ยเราสามารถที่จะดึงออกมาเปลี่ยนได้อย่างนี้เนาะ แล้วก็ดึงออกมาเปลี่ยนได้อย่างนี้ โดยที่ตัวม็อบเนี่ยเวลามันทำงานเนี่ยมันสามารถที่จะยืดออกมานอกตัวเครื่องเพื่อทำความสะอาดตรงพวกมุมๆอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเนาะ แล้วก็มันจะมีโหมดในการที่มันเหมือนกับ กดลงไปบนพื้นเพื่อที่จะทำความสะอาดได้แบบสะอาดมากยิ่งขึ้น ด้านล่างตรงนี้นะครับก็เป็นตัวดูดแล้วก็เป็นตัวแปรงของมันเนี่ยเนาะตรงนี้ก็เป็นตัวใบพัดตัวแปรงตรงนี้เนี่ยสำหรับบ้านที่อาจจะอย่างของทอมเนี่ยครับมีสัตว์เลี้ยงเยอะทอมมีแมวทั้งหมด เจ็ด ตัวที่เลี้ยงอยู่ในบ้านนะครับ หรือว่ามีคนที่ผมยาวอะไรเงี้ยเขามีการโฆษณาไว้ด้วยว่ามันออกแบบมาเพื่อที่จะให้พวกขนต่างๆเนี่ยไม่เข้าไปพันยังไงก็ตามตรงนี้เนี่ยทอมก็ยังคิดว่าถ้าเกิดว่าเราหมั่นทำความสะอาดแล้วก็หมั่นเข้าไปดูมันบ่อยๆเนี่ยก็ก็จะดี เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันต่อดีกว่าครับ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะมีกล่องเก็บฝุ่นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์เราสามารถที่จะถอดฟิลเตอร์เนี่ยเอาไปล้างได้ แล้วก็ฝุ่นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเข้าไปในตัวเครื่องไม่หมดเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปเททิ้งได้สำหรับการใช้งานเนี่ยทอมว่าทอมลองใช้งานเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้ดีเลยนะครับ พลังในการดูดของมันอยู่ที่ แปดพัน พี เอ ซึ่งก็ถือว่าใช้งานได้พอสมควร แล้วก็มันมีระบบเซ็นเซอร์ที่ถ้าเกิดว่ามันไปถึงพรมเนี่ยมันสามารถที่จะยกตัวไม้ม็อบขึ้นมาได้เนาะเราก็มันสามารถที่จะทำให้พรมที่เราใช้เวลาที่เราดูดฝุ่นถูพื้นเนี่ยพรมมันไม่เปียก ส่วนหนึ่งที่ทอมคิดว่ามันอาจจะเป็นวิธีการในการที่ควบคุม cost ของ robot ตัวนี้ก็คือที่ตัว robot เนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราลองสังเกตเนี่ยมันไม่มีแทงน้ำอยู่ในตัวนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ตัว robot ตัวนี้มันจะออกไปถูพื้นให้เราได้เนี่ยมันจะต้องเอาน้ำมาจากที่ตัวเครื่องเลยสำหรับตัวแอปตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวทอมจะพาเข้าไปดูในเวอร์ชันของ iOS นะครับแต่ว่าตอนที่ทอม set up ครั้งแรกเนี่ยทอม set up ใน Android อ่ะพอเวลาที่เราเปิดเข้าไปดูเนี่ยมันก็จะมี interface ต่างๆ ค่อนข้างสวยงามเลย แล้วก็จะมีห้องของเราที่ที่ map ทำ map เอาไว้แล้วเนอะห้องของทอมเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกเนอะชั้นล่างของบ้านทอมเนี่ยพื้นที่มันวัดไว้ที่ สิบห้า ตารางเมตร map ตรงนี้เราสามารถเซตได้นะครับว่าบ้านเรามี หนึ่ง ชั้น หรือว่ามีหลายชั้น เรามาเริ่มดูจากด้านนอกก่อนดีกว่า ก็คือด้านนอกด้านหน้าของตัวแอปเนี่ยมันก็จะมีรูป map ของเราให้ดูใช่ไหมครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะทำความสะอาดคือตรงนี้มันเหมือนกับว่าแบ่งเป็น สอง ห้องไว้ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็น สอง ห้องหรอกครับ มันก็เป็นส่วนโซนหนึ่งของบ้านแล้วก็มีอีกโซนหนึ่งของบ้านอะไรเงี้ยมันแบ่งเป็นห้องไว้ให้โดยอัตโนมัติเนอะตรงนี้เราก็สามารถที่จะทำโซนในการทำความสะอาดเพิ่มขึ้นได้ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่ทอมทำความสะอาดเนี่ยทอมก็ทำแบบทั้งบ้านไปเลยเนาะ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ครับ อย่างที่ทอมบอกเลยครับว่ามันเลือกได้ง่ายมากๆ ก็คือเราสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าจะให้มันดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นไปพร้อมกัน ดูดฝุ่นอย่างเดียว ถูพื้นอย่างเดียว หรือว่าดูดก่อนแล้วค่อยถู ตรงนี้มีให้เราเลือกได้ที่หน้าแอปเลย แล้วก็มีให้เราเข้าไป set set แบบ personalize ได้ด้วย ตรงนี้ก็มีให้เลือกพลังในการดูดนะครับ อย่างที่ทอมบอกไว้แล้วว่าพลังในการดูดของมันเนี่ยอยู่ที่ แปดพัน พี เอ แล้วก็ wetness อันเนี้ย wetness ตรงเนี้ย มันจะให้เราเลือกได้ใช่ไหมครับว่าความเปียกของม็อบอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้เหมือนกันว่าตัว robot เนี่ยมันไม่ได้มีถังน้ำอยู่ใน robot มันเอง เพราะฉะนั้นความเปียกเนี่ยก็คือความเปียกที่ตัวเครื่องจะชุบน้ำให้ตัวม็อบมาตั้งแต่ตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้ส่วนตัวแล้วทอมเลือกความแรงในการดูด standard แล้วก็ความเปียกเนี่ยอยู่ที่ medium เลือกได้ว่าจะทำครั้งหนึ่งหรือ สอง ครั้ง แล้วก็มันจะมีให้เราเลือกได้อีกแบบหนึ่งก็คือทำความสะอาดเร็วๆทำความสะอาดโหมดปกติ หรือทำความสะอาดแบบ deep clean เท่าที่ทอมลองใช้มาเนี่ยก็ใช้แบบปกติเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วเนาะเราเข้าไปดูในตัว setting สิ่งนิดนึง ตรงนี้ก็จะมีอย่างที่ทอมบอกว่ามี map management สามารถเข้าไปตั้งค่าตัวแผนที่ของเรา มีการตั้งเวลาตามที่ทอมโชว์ให้ทุกคนดูเลยครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเข้ามาเลือกได้นะครับว่าให้ทำวันไหนบ้าง คือเราสามารถตั้งเวลาให้มันออกมาทำครั้งเดียวก็ได้ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยทอมก็ตั้งเวลาให้มันออกมาทำทุกวันเหมือนเหมือนกัน ต่อไปมันจะมี Robot Settings ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปตั้งโหมดต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นโหมดในการทำงานเวลาที่ทำความสะอาดบนพื้นพรมเนี่ยก็จะมีให้เลือกได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive ที่ก็จะปรับไปตามพรม เราสามารถเลือก Carpet Boost ได้ด้วย เวลาที่ตัว robot เนี่ยมันเจอพื้นพรมเนี่ยมันจะเพิ่มพลังดูดเป็นพิเศษ มีให้เลือกแบบว่าข้ามตรงพรมไปนะครับ แล้วก็มี Only Pass ก็คือผ่านอย่างเดียว Ignore Ignore อันเนี้ยก็คือไม่สนใจเลยผมคือดูดคือถูเหมือนเดิม อันนี้ก็เราก็คงไม่ควรที่จะตั้งทิ้งไว้เนาะ อีกอันนึงก็จะมี Station Settings Wash Interval อันเนี้ยคือเป็นการตั้งค่าในการที่จะให้ตัว robot เนี่ยกลับมาเหมือนกับว่ากลับมาซักม็อบอะไรเงี้ย เราตั้งได้ที่ ห้า นาที สิบ นาที แล้วก็ สิบห้า นาที Auto Dry อันนี้เวลาที่เรากลับมาที่ตัวฐานเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวม็อบแห้งเนี่ยเราตั้งได้ที่ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง แล้วก็ สี่ ชั่วโมง อันนี้มีอันหนึ่งก็คือ Accessories เนี่ยมันก็จะโชว์พวกอายุการใช้งานที่เหลือของอุปกรณ์ต่างๆ Accessories ในตัวหุ่นยนต์ของเราสำหรับการใช้งานที่ผ่านมาของทอมเนี่ยนะทอมถือว่ามันทำงานได้ค่อนข้างโอเคมากเลยนะครับ โดยเฉพาะมันมีราคาแค่ไม่ถึงหมื่น อย่าว่าไม่ถึงหมื่นเลย ไม่ถึง เก้าพัน ด้วยซ้ำคือแบบทอมเห็นแบบ แปดพัน อะไรเงี้ยทอมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้งานได้ดีมากเลยเนาะคือทอมมั่นใจว่า robot ที่ราคาแพงกว่านี้เนี่ยมันก็มีฟีเจอร์อะไรหลาย ๆ อย่างมากกว่านี้ แต่อย่างหนึ่งที่ทอมอยากจะบอกทุกคนไว้เหมือนกันก็คือ อุปกรณ์พวกนี้มันมีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดแบบเร็วมากเลยนะ คือในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยอุปกรณ์ที่ดีขึ้น มันก็ทำราคาลงมาได้ถูกลงค่อนข้างเยอะ ซึ่งอันเนี้ยทอมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออทอมได้เอามาใช้แล้วเนี่ยมันมันโอเคมาก ราคาไม่แพงใช้งานได้ดี ดูดได้ดี แล้วทอมก็มีความรู้สึกว่ามันถูได้ดี ในส่วนของพวกแบบขนแมวหรือว่าอะไรเงี้ยนะ มันก็ดูดเข้าไปได้นะ แล้วทอมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันพันอะไรเท่าไหร่ แต่สำหรับผมยาวๆเนี่ยทอมก็ยังเจอที่มันเข้าไปขดอยู่ในแปรงบ้างนะครับ ทอมก็มีความรู้สึกว่าอืมเราก็อาจจะต้องทำความสะอาดมันบ้าง แต่ตัวอื่นที่เคยใช้มาแล้วมันแพงกว่านี้เนี่ยมันก็เข้าไปพันเหมือนกันนะเนาะ ประมาณนี้ครับ ยังไงทอมก็ฝากตัวดูดฝุ่นถูพื้น Jonr P ยี่สิบ Pro ให้ทุกคนลองตัดสินใจลอง คิดดูว่าอืมถ้าเกิดว่าเราจะอยากจะใช้อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องจ่ายแพงขนาด สองถึงสามถึงสี่หมื่น เพื่อที่จะซื้อมันก็ได้ลองใช้ตัวแบบราคาประมาณนี้เนี่ย โอเคเลย เก็บน้ำได้ นานมากด้วยอ๋อเรื่องนี้ขอฝากบอกอีกนิดนึงว่ายังไงถังน้ำเสียเนี่ยก็หมั่นทำความสะอาดมาหน่อยนะครับ ไม่งั้นมันอาจจะแบบเก็บน้ำเสียเอาไว้เยอะๆแล้วมันจะทำให้มีกลิ่นข้างในได้อะเนาะยังไงวิดีโอนี้ฝากไว้แค่นี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ subscribe วันนี้เป็นรีวิวแบบง่ายๆเลยเนาะนั่งกันแบบนี้แล้วก็คุยกันแบบนี้เลย ถ้ามีอะไรคอมเมนต์เนี่ยก็มาคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์เลยครับ แล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณครับ